ค้นหาสามโรงเรียนสุดท้ายค่ะ ที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ จากโรงเรียน
หมู่นี่เงียบ
ประชานิรมิตจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะกับบทเพลงกอดหมอนนอนหนาว
เปิดได้ไหม
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ปรบมือ
สำหรับ
โอ้ เลิศ ครูพวกครูวง เลิศนะ
มาเล่นอีกลูก
โอ้ เหมือนรอบประโคนชัยก็ครูออยพูดอะไร
เหตุผลที่เลือกเพลงนี้นะคะ เพราะว่าเพลงนี้นะคะ เราได้โชว์
จะต้องดูด้วยตาเนื้อ
เน้นที่นักร้องเป็นอันดับหนึ่งค่ะ สำหรับโชว์ในวันนี้นะคะ เราได้นำยกมาจากวรรณคดีไทยค่ะ เรื่องอิเหนานะคะ ตอนที่อิเหนาเนี่ยหนุ่มนักรักชวนศรียตรา น้องชายบุษบามานอนเป็นเพื่อนด้วยค่ะ สำหรับเทคนิคการเต้นในวันนี้นะคะ เราได้ผสมนาฏศิลป์ตะวันตกกับนาฏศิลป์ของชวามามิกซ์รวมกันในบทเพลงนี้ค่ะ
ชวา
ทางด้านดนตรีนะคะ เรามีกลิ่นอายของความเป็นชวามาผสม
โอ้ นาฏศิลป์ตะวันตกผสมกับชวา
อุปสรรคในรอบนี้นะคะ
เพราะว่านาฏศิลป์ชวาไม่ใช่ตะวันตกเลย
นักดนตรีเกิดอุบัติเหตุค่ะ ก็คือมือกีตาร์กับมือเบสค่ะ แล้วก็เรื่องแสงค่ะ แต่ว่าพวกเราไม่กลัวนะคะ เพราะว่ามีการ์นิเย่ UV Cooling ค่ะ
เลิศ
สปอนเซอร์การ์นิเย่ไปอีก ใช่ดีไหม ไม่รู้ เนื้อนะไหมอ่ะ
อ๋อ
นี่น้องนี่ที่ว่าเป็น
เดี๋ยวเป็นกล่องสีเหลืองไหมวะ
ที่เป็นนี่
เป็นชุด เป็นสิงโต
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
เก่งอ่ะพวกนี้
แค่มีการ์นิเย่ Super UV Cooling Water Gel
เออ
กันแดดสูตรเย็น ผิว fresh สดชื่นถึง 8 ชั่วโมง
คนนี้มาเนี่ยเป็น
กันแดดเนื้อเจล บางเบาไม่เหนียวเหนอะ
ซึมไวเหมือนไม่ได้ทา
ไม่ทิ้งคราบ ขาว ไม่กวนเมคอัพ ทนน้ำ ทนเหงื่อ เพียงแค่นี้ พวกเราก็หมดความกังวล ทำให้พวกเรามั่นใจในการแสดง พวกพี่ๆ รอชมกันได้เลยนะคะ
ปรบมือ ปรบมือ เอาว่าปรบไหม เงียบ เงียบ
จากบทวรรณคดีไทย เรื่องอิเหนา สู่บางบทตอน
ตรงนี้ได้
รู้สึกซ่อนเร้น ถ่ายทอดผ่านจินตภาพของน้องชายร่วมสายเลือดบุษบา ผู้ที่มีชื่อว่าศรียะตรา
แต่ว่าพอว่านี่เป็น LGBT นะ ไล่นั่นหมดเลย ล็อก ล็อกเป๊ะหมดเลยนู่นนะ แบบเข้าใจความฟิลไหม ฟิลแบบไม่ได้ถ่าอะไรกัน ถ่าล็อกกัน
ริ้วอะ
เออ
เมื่อนั้นระเด่นม ตรีเกษมศานต์ กอดประทับรับขวัญพระกุมาร แสนสำราญภิรมย์ชมเชย พาไปให้บรรทมบนแท่นทอง เอน
จุมพิตนั่นเอง
แนบประคองเคียงเขนอ เสสวนชวนพลอ
เบอร์อยู่เหมือนผู้หญิงเลย ว้าว
ชื่นเชยชมตา
เข้าใจว่าเป็น
ทั้งโอษฐ์องค์ขนม
ไม่ แต่ว่าเขาทำตามบทประพันธ์ไง บทประพันธ์เขาบอกแบบนี้
ทุกสิ่งสรร พระกอดจูบลูบไล้เกี่ยว
บทประพันธ์ไง
จนบรรทมหลับสนิทไป
ของอันได้เมื่อกี้ ฉันทำไม่ได้ หรือทำก็เลย
กอดหมอนนอนหนาว
เลยคิ้มเลย ปิดตาฟัง
เราสวงใน
ปรบมือ ยายขิมได้มาก
เปลี่ยวใจที่เคยรักไปจาก
เพื่อนมันเป็นนักร้องจริงๆอะ ฉันรู้ว่าโบโซ่อะไม่คุ้นหูเพลงนี้เลย เพราะเป็นเพลงเก่ามาก แต่ฉันคุ้น
ในฤทัยหม่นหมองครองแต่ความช้ำ หน้านี้หน้าหนาว
เย็นเลย
หนาวจริง หนาว
หนาวดี โอ้ย ดนตรีได้หมดเลย
ได้อยู่
ปวดใจทุกคืนคลื่น
เด็กนั้นมันของเล่นนั้น
มัน
คุยกับเล็กอะไร
ปักธงเชียร์ ปักธงชัย
ยังจำถ้อยคำได้ไหม
ยามนิทราเหน็บหนาว ขึ้นลงไปเลย
กอดที่อบอุ่นและมีความหมาย ยังซาบซึ้งตรึงใจอยู่ ไม่รู้คลาย เคยมั่นหมายกลับกลาย ใจเหงา
เหมือนผู้หญิงเลยร้องนาน
หน้านี้หน้าหนาว
หนาวอีตายแล้วดิ
สาวหนาวจริง หนาวลมหาไฟอุ่นอิง หนาว ใจหาใครกันเล่า
ร้องแน่นเลย
อกเอ๋ย ก่อนเคยชิดชายสองเรา บัดนี้ดูเงียบเหงา สาวนอนหนาวกอดหมอน
ครานั้นระเด่นไหมนี่แต่เดียว หรือว่าไม่
พักหนอละอองนวลเปล่งปลั่ง
มันมีบทประพันธ์กำกับไว้เย็น เข้าใจไหม
วันเพ็ญ
โอ้ ดอกไม้มี
ไทยสี
มีแสงมาจ้าดอกไม้
อรชรอ้อนแอ้นทั้งอินทรีย์
ดอกลีลาวดี
ดังกินรี
เนี่ยบุษบา
ลงสงคงคาลัย งามจริงพริ้งพร้องทั้งสารพาง ไม่ขัดขวางเสียทรงที่ตรงไหน พิศพลางปฏิพัทธ์กำหนัด
ชุดนี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนเลย
จะใคร่ไปโอบอุ้มองค์มา
ฉันเข้าใจแล้วนี่ คือรักเขาแล้วอะ มันเป็นแฟนของพี่เธอนะ
มันไม่ใช่ของเธอ
แต่ฉันไม่เข้าใจ
หน้านี้หน้าหนาว
ขิมร้องทุกรอบ ตายทุกรอบ
สาวหนาวจริง หนาวลมหาไฟอุ่นอิง หนาวใจหาใครกันเล่า อกเอ๋ย ก่อนเคยชิดชาย
คือร้องตายไปเลยอะ
บัดนี้ดูเงียบเหงา สาวนอนหนาว
คืออะไร
กอดหมอน
คือหมอนแล้วดู ปรบมือ ปักธงชัยประชานิรมิต
ปักธงชัยประชานิรมิต จากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เหลือเกินจริงๆค่ะ มันมีหลากหลายมุมให้เราได้เห็นมากๆ น้องขิมขาเป็นยังไงบ้างโชว์จบไปเรียบร้อยแล้ว
หายตื่นเต้นเลยค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาด้วยเวลาที่มันน้อยจริง
มีความเก๋อย่างเล็กมานั้น
ๆ ค่ะ แล้ววันนี้พวกเราทำสุดความสามารถจริง ๆ ค่ะ ทุกคนเก่งมากๆไม่คิดว่าทุกคนจะทำได้ดีกว่าซ้อมขนาดนี้ค่ะ
หนูเก่งมากลูกขิม
โอ้โห แล้วเชื่อว่ามีในหลาย ๆ จังหวะจริง ๆ ที่คณะกรรมการก็ว้าวเหมือนกัน เชื่อว่าคณะกรรมการค่ะ พร้อมมาก ๆสำหรับคอมเมนต์ให้กับทุก ๆ คน ขออนุญาตเริ่มจากครูเบิร์ตค่ะ
สวัสดีครูเบิร์ต
ครูว่าครูอยากจะดุอ่ะครูดุไม่ลงอ่ะลูกเอ้ย ดุไม่ลงจริงๆ เพราะว่าพอเข้ามา5โรงเรียนแล้ว แต่ละคนก็ประชันฝีมือกันจริง ๆ นะครับ ก็ขอเริ่มต้นว่านะครับ พอเอาวรรณกรรมเรื่องอีเหนามาเล่าเนี่ยยังอยากจะบอกทุกท่านนิดนึงก่อนว่าเรื่องนี้จริง ๆ มีมายาวนานมาก ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาในสมัยก่อนเราเรียกว่านิทานปัญหยี ซึ่งมาจากอินโดนีเซียหรือชวานั่นเอง พอเขามาเล่าในมุมมองของปักธงชัยเนี่ย เข้าใจหยิบจับตัวละครที่เรียกว่าศรียตราขึ้นมา ซึ่งปกติถ้าคนทั่วๆไปเนี่ยจะรู้จักแต่อีเหนากับบุษบานะครับ
ไม่ใส่ไก่จับนี่ จริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเล่าแบบปักธงชัยเนี่ยมันก็มีความ
จริง
ฉันก็เพิ่งรู้จัก
แฟนตาซีมีความหลากหลาย มีความใหม่ขึ้นมาที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ มันลงตัวยังไง อันแรกเลยนะก็คืองามด้วยนักแสดง โปรดดูนักแสดงนะครับโปรดดูนักแสดงทั้งบุษบาและอีเหนาเลือกได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็มาศรียตรานะครับ แล้วก็มากษัตริย์ และจริงๆอ่ะที่ขิมแสดงอยู่เนี่ยขิมคือความคำนึงของศรียตรา ก็หน้าคล้ายๆกันนะเนี่ย หน้าคล้ายๆกันนะ
คือความคิดความไม่นั้นนั่นนะเป็นเงาวัน
ที่ตอนเขาไปประทับมือกันเนี่ยเรารู้เลยว่ามันคือความรู้สึกของเขานะครับ
ว่าซีซีอาตาคิด คิด
โอ
และนอกจากงามด้วยนักแสดง
คิดอยู่คิด
้
แล้วแดนเซอร์อะไรแล้วเนี่ยมันงามด้วยท่ารำ
อยู่ตัวเองรูปงามอย่างนี้ใช่ไหม เข้าใจ
อืม
ในที่นี้ก็คือท่า
ฟิลนั้นไหม
ไม่ความ
เคลื่อนไหวท่า contemporary ที่เขาดีไซน์ออกมา
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแค่เป็นเหมือนว่าเป็นความรู้สึกตามเพลงที่สื่อบอกว่าเนี่ย
มันไม่ขัดอ่ะมันดูเข้ากันได้นี่คือเสน่ห์ของนาฏศิลป์ร่วมสมัยที่เราเรียกกันว่า contemporary dance นะครับแต่ครูขอเพิ่มเติมนิดนึง
ศรียตรากำลัง คิดแบบนี้อยู่นี้กอดหมอนอนหนาว สาวหนาวจริง
วันหลังถ้ามีโอกาสทำตรงนี้
เขาไปกอดอยู่กับบุษบาแบบนั้นเลย
ขอสัดส่วนความเป็นแบบแผนของนาฏศิลป์ชวาแล้วมันจะ เขาทำแหละแต่อยากได้สัดส่วนมากขึ้นอีกนิดนึงมันจะทำให้โอ้โหมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับมันลงตัวมันสวยงามรอบนี้ขอไม่มีแฮชแท็กเพราะว่าเก่งทุกโรงเรียนแต่ขอเปลี่ยนไปว่ารอลุ้นคะแนนแล้วกันนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะครูเบิร์ต สวยงามไปหมดจริงๆค่ะ ขอเรียนเชิญครูหนึ่งค่ะ
ก่อนอื่นเลยครูขอชมเชยถึงการเลือกคีย์มันตรงกับเสียงร้องของน้องขิม เพราะมันเป็นคีย์สุดท้ายในช่วงชีวิตสุดท้ายที่แม่ผ่อง ร้องคีย์นี้ ซึ่งเป็นคีย์ F minor ทีนี้ครูมองว่า น้องขิมบอกว่ามีเวลาซ้อมน้อย อันนี้ครูเชื่อเลยว่าน้อยมากด้วย เพราะว่าเพลงแทบไม่ต้องทำอะไรเลยลูกใช้คอร์ด original มาเล่น มันดูเหมือนไม่ดีใช่ไหมแต่มันเป็นสิ่งที่โคตรดีเลยลูก มันเป็นการเก็บ original ที่มันคุ้มค่ากับสิ่งที่ลูกเล่น อันนี้ดีมากลูก และสิ่งที่ครูมองว่ามันไม่ต้องทำอะไรเยอะ ทำง่ายๆ แล้วมันเพราะว่าครูแกะเพลงลูกอยู่นี่แล้วลูก ในระหว่างที่ลูกเล่นอยู่
อืม
อยากจะบอกลูกว่าที่ลูกๆเล่นกันครูรู้หมดนะครับ แต่วันนี้ลูกเก่งมาก ขอให้โชคดีลูก
แกะแกะเลย
แกะไล่เลย
ในส่วนของการร้องขอเรียนเชิญครูสลาค่ะ
อย่าอืดไปนะ
ครูไม่เคยเห็นนักร้องคนไหนร่วมโชว์ และรับบทเป็นความรู้สึกมาก่อนเลย แต่นี่คือโรงเรียนแรกที่รับบทเป็นค้วามรู้สึกของตัวละคร
โอ ไม่ใช่เป็นตัวเองมัน
เป็นการร้องที่ได้ร่วมโชว์แต่ไม่ได้ร่วมโชว์ในนามนักแสดง
อืมอืม อืมไม่ได้แสดงเองอะไม่ได้เป็นเสียตรายเองกัน
แบบทั่วๆไปที่เราเห็นแต่เป็นการร่วมโชว์ในนาม ความรู้สึกของตัวละครยืนเล่าอยู่ตรงนี้แล้วก็ย้ายไปเล่าอยู่ตรงกลางเวทีมันดียังไง มันดีคือมันไม่ยากเกินขิมมันไม่ได้เพิ่มภาระในการ ทำหน้าที่นักร้อง มันยังสง่างาม และมันยังทำหน้าที่ของการเล่าผ่านการโชว์ทั้งหมด นี่คือสุดยอดของคนที่อยู่เบื้องหลัง อันนี้ชมเป็นเบื้องต้นเลยและมันก็เปิดโอกาสให้ขิมได้ใช้ความสามารถในการร้องทั้งหมดลูกในขณะเดียวกันท่อนแยกท่อนฮุกเป็นเพลงที่เป็นมีกับดักรอรับอยู่
อืม
ก็คือท่อนยามนิทรานะลูก มันหนีไปอยู่อีกคีย์หนึ่งแล้ววกกลับมา ถ้านักร้องไม่แน่จริงเนี่ยมันไปแล้วมันจะไม่กลับ แต่ขิมทั้งไปทั้งกลับนับว่าสวยที่สุดเลย
ยายขิม
แน่นอนมันไม่สมบูรณ์ 100% นะลูกกับการร้องสดแต่ครูมองว่ามันลงตัว และมันได้เลย มันมีจุดอ่อนอยู่บ้างซึ่งครูมองว่าไม่ได้เกิดจากที่หนูทำไม่เป็น ในท่อนหนึ่งท่อนสองคำควบกล้ำมาไม่ครบ คร่ำครวญอย่างนี้เราจะออกเสียงเป็นคร่ำควบรอเรือใช่ไหมลูกแต่พอออกเสียงแล้วในจังหวะมันบีบแล้วเนี่ยมันมาเป็นคล่ำ เล็กๆน้อยๆแค่นี้ครูเรียกว่ามันบิ่นเท่านั้นเองไม่ได้เรื่องเสียหายและก็ ซีนสุดท้ายที่ไปนั่งอยู่ตรงกลางแล้วต้องร้องแบบเสียงเปล่าๆมันก็มีบางช่วงที่เราอินกับเรื่องราว จนทำให้มีอาการแกว่งเล็กๆไม่นับว่าแผล เรียกมันว่าเสน่ห์ภาพรวมดีมากครับ
เรียกว่าสัน
ขอบพระคุณค่ะ
คือซันนี่นะ
ขออนุญาตส่งให้คณะกรรมการรวมผลคะแนนค่ะ
ว้ายรวมเร็วดู มาลุ้นคะแนนกัน ได้ต่ออะไรวะ ถือว่าได้ต่ออะไร
และตอนนี้ค่ะ คะแนนสะสมนะคะ จากโจทย์เพลงช้าค่ะ
เดาเดาเดา
โรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิตนะคะ
ให้อะไร
จากจังหวัดนครราชสีมาจะได้เท่าไหร่
ชีวิตไม่กาซิว
98
ขอคะแนนค่ะ
97เอา97เอา
เต็ม100คะแนนจากโจทย์เพลงช้านะคะ
97
โรงเรียนปักธงชัย
กูตีมือเพี้ยนเลยอย่างเดียว
ว้าวก็ได้อยู่นะ
ใช่ก็
อุ้ยดูขึ้นดิ
ได้อยู่นะคะ96พี่
ไม่นึกอัน
พี่อยู่วันนี้เลยอ่ะ
เยอะอยู่เด้อ96
ซึ่งปีที่แล้วมันสั่งค่าอันได้ 95
และนี่คือคะแนนสะสมของโจทย์เพลงช้าปักธงชัยประชานิรมิต 96 คะแนน
เก่งมากเลยยายขิม
เยอะมากนะคะ96คะแนน
น้องขิมร้องไห้แล้วเป็นยังไงคะความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไง
ถอยรถนะคะตอนนี้ถอยรถก่อนนะคะมันจะครับ
ก่อนค่ะ
ถอยรถกันก่อนนะครับ
ไม่คิดว่าพวกเราจะได้
เราต้องชีวิตเราต้องไปต่อนะครับ ยายขิมเก่งมาง
เป็นกำลัใจค่ะ
ก
รอบนี้คือคะแนนสะสมในโจทย์เพลงช้า พี่แพนขอเชิญน้องขิมประจำที่บัลลังก์แรกเลยค่ะ
บัลลังก์
บัลลังก์ที่หนึ่งแล้ว นี่
บัลลังก์ต่างทองเลยนะคะ
นี่ก็บัลลังก์
และจบไปแล้วนะคะกับโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิต
เดี๋ยวเราจะใส่เสลี่ยงไปบ้านก่อนนะคะตอนนี้
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาให้กำลังใจน้องๆนะคะ กับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี สักครู่เดียวค่ะ
ดูฟัง
โชคก็ลงพอนะ ดูรถก่อนนะครับ
ตั้งแต่เราเจอกันมา รอบนี้เป็นรอบที่
ให้ดูวิวไปด้วยนะคะ
เล่นดีที่สุด
มหกรรมแข่งขันล่าสุดของเหล่าศิลปิน